พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราได้เข้ามาได้ย้ำเตือนได้ฝึกปรือและได้เกิดกำลังขึ้นพระเจ้าข้าขอให้เราเป็นคนที่ตื่นเต้นในการอธิษฐานขอให้เราเป็นคนที่เรียนรู้จากคำอธิษฐานแล้วนำไปฝึกปฏิบัติพระเจ้าข้าขอให้เป็นคำอธิษฐานที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วทุกคนจะขมักเขม้นอธิษฐานกับพระเจ้าทุกคนนั้นจะชื่นชมยินดีกับพระเจ้าทุกคนนั้นจะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าทุกคนจะได้พูดคุยกับพระเจ้าขอให้หัวใจของเราที่นี่นั้นเป็นหัวใจที่เต้นอยู่กับพระองค์เป็นหัวใจที่ได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระเจ้าค่ะ ที่คำอธิษฐานของเรานั้นจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายนั้นได้ยกเสียงขึ้นอธิษฐานกับพระองค์ให้ภาระในหัวใจของเราทั้งหลายนั้นเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าพี่น้องขาดสิ่งใดขอจงอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวหลายคนป่วยหลายคนต้องการรับใช้หลายคนต้องการอาหารประจำวันหลายคนต้องการสิ่งสำคัญในประจำวันหลายคนต้องการบางสิ่งบางอย่างแต่เขายังไม่ได้อธิษฐานวันนี้ขอให้พระเจ้าทรงโปรดเมตตาทอดพระเนตรลูกที่รักของพระองค์และที่นี่เขารักพระองค์พระเจ้าค่ะเขาเข้ามาด้วย ความ คำร้องทูลที่มีต่อพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือทรงอยู่กับเขาพระเจ้าทรงปกป้องเขา ขอพระเจ้าทรงเมตตาพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวสักสองนาที อธิษฐานกับพระเจ้าเราต้องการอะไรบอกพระองค์ เราต้องการอะไรบอกพระเจ้า ขอให้เป็นบทแรกคำอธิษฐานแรกที่พระเจ้าบอกว่าโอ้ ลูกเอ๋ยเรารอเจ้าขอมานานแล้ว ลูกเอ๋ยเราอยากให้เจ้ามานานแล้วทำไมเจ้ายังยั้งไม่คุยกับเราไม่บอกเราพระเจ้า
ที่สุด
ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าสำรวจชีวิตของเราว่าตั้งแต่สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเรานั้น ได้ใกล้ชิดพระเจ้า ให้บทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่เราทั้งหลายนั้นได้มีชีวิตกับพระเจ้าด้วยคำอธิษฐาน ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้าจะเป็นเช่นไร หากไร้รักพระองค์ ที่แตะต้องใจ ขอพระองค์ทรงเยียวยา ชำระใจข้า พ้นข้า เป็นไทย ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้าจะเป็นเช่นไร หากไร้รักพระองค์ ที่แตะต้องใจ เพราะพระองค์ทรงเยียวยา ชำระใจข้า พ้นข้า เป็นไทย เมื่อข้ายืนต่อหน้าพระองค์และชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ถ่อมลงต่อพระพักตร์ของพระองค์ ทรงตรึงสิ้นพระชนจ่ายราคาเพื่อไถ่ข้าเพื่อไถ่ข้า ให้เป็นไทย เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ ใด เติมใจข้าได้เป็นเช่นนี้ เลิศในความชื่นชม มีเพียงพระองค์เพียงผู้เดียว ให้พระเจ้าทรงอยู่กับเราให้ทุกคำอธิษฐานนั้นเป็นชีวิต ของเรา กับพระเจ้า ให้ชีวิตของเรานั้นได้ร้องออกมาเป็นคำอธิษฐานและร้องออกมาเพื่อถวายแด่พระเจ้า ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ให้เราได้ใช้เวลานี้กับพระเจ้า ให้เราได้ใช้เวลานี้ให้บทเพลงเป็นเหมือนคำอธิษฐาน ให้เราได้ ยกเสียงร้องเพลงเป็นคำอธิษฐานในหัวใจ ให้พระเจ้าทรงอยู่กับเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเรา ให้พระองค์ทรงเติมเต็มเราผ่านบทเพลง ผ่านการอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้า ไม่เคยยืนต่อหน้าพระองค์และชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ถ่อมลงต่อพระพักตร์ของพระองค์ ทรงตรึงสิ้นพระชนใจราคาเพื่อไถ่ข้าเพื่อไถ่ข้า ให้เป็นไทยเพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องลาเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด เติมใจข้าด้วยเต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระองค์เพียงผู้เดียว ให้เราได้อธิษฐานกับพระเจ้า ตลอดวันคืนชีวิตที่ผ่านมา เราอาจจะได้ใช้เวลาหรืออธิษฐานกับพระองค์น้อยไป แต่ให้เวลานี้ เราบอกกับพระเจ้าว่าเราจะไม่ขาดซึ่งการอธิษฐานกับพระองค์ เราจะไม่ขาดซึ่งการใช้เวลากับพระองค์ ให้มือของเราได้ยกต่อฟ้าสวรรค์ เป็นคำสัญญากับพระเจ้าพระบิดา ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ว่าต่อไปนี้เราจะพูดคุยกับพระองค์ เราจะไม่ละพระองค์ไว้ แต่เราจะพูดคุยร้องทูลทุกคำอธิษฐานในชีวิตของเรานั้น จะถึงพระกรรณของพระองค์ ทุกความปรารถนาของเราทั้งหลายนั้น จะบอกถึงพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงโปรดพิจารณาในความปรารถนาในใจของเราทั้งหลายที่อธิษฐานกับพระองค์ ขอให้พระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายใช้ชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยพระองค์พระเจ้า ขอให้คำสรรเสริญยกพระนามของพระองค์นั้นที่จะสูงสุดในชีวิตของเรา ขอให้แผ่นดินของพระองค์นั้นมาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงอย่าให้ข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง หรือเข้าใกล้สิ่งที่ชั่วร้ายพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพวกเราทั้งหลายเข้ามาด้วยหัวใจที่ถ่อมลงต่อเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เราทั้งหลายจึงอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ตบมือกับพระเจ้าของเราครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อา เมน เชิญ คณะตวนอธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงในด้วยกันครับ
เราร่วมใจกันอธิษฐานเผื่ออาหารมื้อเที่ยงด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งอย่างไว้ให้ข้าพระองค์ครอบครองในมื้อเที่ยงนี้ที่เราจะรับประทานอาหารร่วมกัน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสถิตอยู่ท่ามกลางอาหารในการสามัคคีธรรมให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และขอพระองค์ทรงโปรดให้อาหารนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตวิญญาณของเราเพื่อปฏิบัติรับใช้งานของพระเจ้าตลอดกลางคืนชีวิตของเราและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาชำระอาหารในพระนามในองค์พระเยซูคริสต์ให้ปราศจากสารพิษต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย หรือว่าจิตวิญญาณของเราข้าพระองค์จะอธิษฐานน้อมรับในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าประทานพรเจ้าค่ะ